ชั่วโมงแล้วครับมีวิธีแก้เออเดี๋ยวนี้เลยฟังฟังฟัง นะนะทำเสร็จเดี๋ยวนี้นะคุณอะไรคุณเคงเหรอ คุณเคงคุณเคงนะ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  นะนะโอ้คุณเคงนะ โอเค น้ำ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  เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่หายให้เหยียบด้วยเอาเอาป่ะอ่าท้าด้วยน้ำดื่มไปหนึ่งสองกึ๊บ แล้วก็อมไว้ก่อนอมไว้นะ เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกทางจมูก แล้วกลั้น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 กลืน กลืน กลืนก้ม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 ขมแมวท้องขมแมวท้องกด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 ท้องกดท้องเข้าไป แล้วก็ยืดตัวขึ้นมายืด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 แหงนหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวา สายไปเลยสายไปเลย สายให้มันประมาณห้าวินาทีหกวินาทีอ่าใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ผายตัวแบบปืดปืดบิดตัวซ้ายขวาแล้วกระโดดหย่อยๆเองๆไม่หายตามมาเหยียบครับทำเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้ด้วยอ่า